ถึงแล้วครับคลองส้มกิ้ง หมายนะครับคลองส้มกิ้งนะครับ คลองส้มกิ้ง เอาลงไปเมื่อกี้ปลาช่อน
ต้นออกข้างหน้าพี่ต้อง
เอาพี่ต้นก่อน
เฮ้ยว่า
โอ้ยเหี้ยลืมเชือกเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเฮ้ย
ได้เบิร์ม
ไอ้เหี้ยหัวปะฆ่าตัวตายอ่ะ
ไอ้หัวพันเฉยๆเลยปลาเต็มแห่เลยเนี่ย
ปลาเต็มแห
ไอ้เหี้
ฆ่าตัวตายเฉยเลย
ย ทำได้ไหม
ได้หนึ่งแต้ม
กูไม่น่าเอาแหตาถี่เลยว่ะปลาอันนี้เต็มเลยอ่ะ ที่เบอร์ที่สุด
โอ้ยจะดูเว้ย
เราทำจะใช้ที่เบสองอ่ะ5 เซนมาล่ะ
โอ้โห
เออ
จะทำอะไรจะต้องได้ใช้ตัวนี้
พี่ทอม ไม่งั้นแม่งทั้งคลองเลยดูนะ
เอาให้ผมมันก็ได้ตัวเล็กมาเอาตัวใหญ่ไปอ่ะ
ตามใจ
พอๆกับปลานั่นเลย โอ้โห
โอ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ต้องอย่างนี้สิพี่ต้น
เออ
นี่ต้องอย่างนี้อันนี้ก็ตัวเดียว
ต้องอย่างนี้
มัน <laughs> เยี่ยตาหลุด
แหมเปลี่ยนแหแล้วต้องอย่างนี้ จัดตั้งแข่งกันแทงกูทีเลย
โอ้โหว่าเอา11 2แล้วป่ะล่ะ
เออ
เอ้ย
เล่นไอ้
เราเล่นแบบบ้านนั่นเลย
ปลาเล็กไม่เอาแล้วเนี่ย
เอออะไรไม่เอาแล้ว นั่งปลดตายหาเลยเลย ดูทรงแล้ว
ไม่ทำอะไรเลยแทงกูเยอะ
ตอนนี้น่าจะเยอะแล้วดูทรงแล้ว
ใช่ใช่
เยอะดิ
เดี๋ยวไปเอาคล้องก่อนนะ ถึงนะเว้ย
ยังไม่ถึงกูให้
ถึงนะเว้ย
ถึงเหรอ
อุ้ย ใครนี่กระโดดหนีได้ด้วยเหรอ
เย็นหลุดเฉยเลย
งง โอ้โหเหมือนกันเว้ยเหมือนกันเว้ย
เต็มแหเลยเหี้ย ครับนี่ปลาเค็มอร่อย
แม่งมาหมดเลย
สายสวยนะครับ
โอเคอยู่นะ3 นิ้วอ่ะ
เอานิ้วหมด ข้างอยู่ไหนวะ
นี่เอามาอยู่ ต้องหาผ้าใบปูแล้วเขย่าลงเงินเท่าไหร่แล้ววะ
เข้าไปวันนั้นเราไว้ไหนอะ
นี่ใช่ป่ะเอาไป
เออใช่
เฮ้ยไปในนี้เก็บได้อยู่
นี่เอา
แต่มันก็ดีต้องพับเอง
เดี๋ยวบอสเอาละ
เดี๋ยวเก็บให้ไม่ได้
โอเคโอเค
อืม
เอ้ยโหสุดยอดแฮ่หวานแม่นเนาะ จะไปจับ11 ศอกแล้วมาจับตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันต่างกัน
เบาเลยใช่ป่ะ
เบาดิ
มันต่างกัน
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเริ่มหว่านไกลได้อยู่ มาแล้วสองตัวนะ
ก็ยังมีอยู่นะ
ขอใช้ดู
ไปตรงนู้นต่อ ไปตรงจุดเดิมที่เราเคยหว่านอะ
อืมใช่
กลางแข็งแม่งเยอะว่ะ เอ้า <laughs> จริงอะ
ไม่เห็นแล้ว
เอออุ้ยอุ้ยนู่นแล้ว อุ้ยกระโดด โอ้โหเป็นสูงวะเราว่า เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
นี่โอ้ยตาเป็นแหลเลย
ไม่ป่าเยอะว่ะ ตัวอย่างนี้ไหมร่มไหม
มา
เฮ้ยตัวต้นขอรูปหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหได้
มันสวยมันสวยมันสวย มันสวยจริง ตัวมันต้องโค้ด อะไรกันนะมานี่คู่เลยมา
ไอ้สัตว์
มา ป่าเยอะจริงว่ะ
อืม
เอออย่างที่เขาว่าเลยเขาบอก
เดี๋ยวดิ
เราทำชูดิชูทั้งคู่เลย
มาก่อน
ตอนที่ผมมาตอนแรกตอนนี้น้ำท่วมนะ น้ำท่วมเยอะเลย น่าจะ ท่วมบ้านพวกเขาด้วยนะแต่ว่ามันท่วม ในคลองเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้หว่านแหเลย แต่พอน้ำแห้งนี่โหปลาเยอะนะท่านผู้ชม
นี่ฮะ
หลายตัวเลย
เก็บมาการครับของใหญ่ โอ้ขยะก็ใช้ได้อยู่
หลายตัวเลยครับผม
เดี๋ยวเลยกองนี้หมดเลย
ทำให้มันลำบาก
อืม
<laughs> ตัวเองเคลียร์ปัดพื้นก็หมดหมดแล้ว แล้วก็มานั่งช่วยกันเก็บเนี่ยแป๊บเดียว3 นิ้วนะ3 นิ้วป่ะเนี่ย
ได้หมดได้หมด
สามนิ้ว สามนิ้วหมด
ไม่หมดเลยเนี่ยนี่อันนี้2 นิ้วเอง2 นิ้ว2 นิ้ว
โอ้ย มีหลายนิ้วในหลาย
2 นิ้วปล่อย
ปล่อยสองนิ้วก็ปล่อย
เอา3 นิ้วนะ
สามนิ้ว
เพราะ2 นิ้วมัน
ที่เบิร์ดบอกเมื่อกี้ขยงตามมือไปแล้ว
นี่ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ดิ สองนิ้วปล่อยแล้วกันถ้าสองนิ้ว
2 นิ้วปล่อยตอม
ใส่ไงเอา
ใช้หน้าเอาใช่เพราะมันจะพอดี
นี่สองนิ้วปล่อย
ได้อยู่
สองนิ้วสองนิ้ว
ได้เนี่ยไปดิโดน
สองนิ้วปล่อย
มี2 นิ้วตัวหนึ่ง
รถหลังมาว่าเก็บก่อน
ตัวรถมา
เฮ้ยทะเบียนตรงนี้ไหนมั้งเนี่ย
ขับรถต้องรถมา <laughs> อุ้ยดูลูกปลาโดดมาเลย ให้ลูกปลาโดดหนีมาเลย เต็มแหแล้วมึงกูว่า ไม่เป็นปลาอะไรด้วยน่ะ
ไม่ของเลิกเลย
ฮะ
ก็
จ็อกเกอร์แก้วเหรอ
ใหญ่
ดูตัวต้นก่อน ต้นนะ
อย่านะ อย่านะอย่านะ ขายเขา
หูเต็มเลย ขึ้นได้เปล่า ต้นมานี้ เอามือมา ดูนี่ทอม <laughs> ปั่น
โอ้ย
เดี๋ยวไปปั่นเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไม่ฟิตเดี๋ยว
ไม่ต้องปั่นไงจะได้ฟิตไง
อ๋อ
โอ้แค่นี้ก็ไม่คิดแล้วเนี่ยแค่เคลียร์แหกูก็ตายหาแล้วเนี่ยดูดิ
เมื่อวานเห็นยังฟิตอยู่เลยอ่ะบอกแล้วอย่ามองเมื่อวานอย่าไปนั่นมาก
โอ้เมื่อวานหมายดี เยี่ยหมาป่าวันนี้
ดูรอช็อกเกอร์มาตัวเบลเลยนะ
โอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
โลเลยนี่
ถ้าติดแหนี่ก็ติดหมดเลย
อืม
ได้ทุกตัว
อืม
พอ5 เซนแล้วไง ตัวท็อปเป็นตัวใหญ่อยู่นะ
อืม นี่ไงดูดิ
ไอ้เขียดตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้มั้ง ซ็อกเกอร์
ปล่อยทิ้งข้างปากให้หมด
มาดู
แค่ต้นซอยนะ
ไม่ถึง20 นาที
ต้นซอยเฉยๆเนี่ย
ข้างในไม่ถึง100 เมตรเลยเนี่ย <laughs>
โอ้ย คุกฝุ่นมันเนี่ย
เมื่อกี้น่าจะลงไปล้างน้ำเท่าไหร่
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวล่วงอีกแล้วใส่นี่ไปหน่อยอะ
<laughs> เละเนี่ย